วันนี้มาอ่านบทความนี้นะครับ Recent Trends in Environmental Health นะครับ ก็เป็นแนวโน้มล่าสุดนะครับ ในด้านสุขภาพนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้เป็นคอลัมน์ด้าน IEQ นะครับ IEQ Applications IEQ ก็คือ Indoor Environmental Quality นะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีแค่ Indoor Air Quality ใช่ไหมครับ คุณภาพอากาศภายในอาคาร เดี๋ยวนี้เขาจะขยายผลนะมันเป็นตัว E แล้ว ก็คือหมดทุกอย่างเลยนอกจากเรื่องคุณภาพอากาศแล้วเนี่ย เป็นเรื่องอุณหภูมิความชื้นแสงสว่างเสียงอะไรพวกนี้นะครับ เป็นสภาพแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับ นี้เป็น IEQ Applications Column นะครับ ประจำเดือน November นะครับ เดือนพฤศจิกายนปี 2023 นะครับ เป็นบทความที่เอามาจาก ASHRAE Journal นะครับ ก็เขียนโดยคุณคนนี้นะครับ Donald M. Weekes นะครับ คนนี้เป็นใคร คนนี้เป็นเจ้าของบริษัทนี้มั้ง IEQGA นะครับ อยู่ในออตตาวา ออนตาริโอ แคนาดา นะครับ CIH นี่ย่อมาจากอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันนะ อันแรกให้ไปดูก่อนว่าออตตาวาอยู่ตรงไหนนะครับ ของโลกนี้นะครับนี่อเมริกานะครับ แต่ว่าออตตาวาเนี่ยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวลองจิ้มเมืองดูนะ นี่ออตตาวานะครับ อยู่นี้เนาะ ลองซูมเอามาก่อนออตตาวาก็เป็นเมืองใหญ่นะครับ อยู่ในรัฐออนตาริโอนะครับ ก็ออกมาจากมอนทรีออลนิดหน่อยนะครับอยู่ทางขวานะของฝั่งแคนาดานะครับ <coughs> โอเคนะ ก็เขาเป็นทีนี้เหลือคำว่าอะไรนะ CIH ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเขาเป็นตำแหน่งอะไรเดี๋ยวลองดูค้นดูสิ CIH stand for เดี๋ยวลองดูสิว่ามันย่อมาจากอะไรนะครับ นี่อาจจะเป็นคำนี้ก็เข้าเขานะเนี่ย Certified Industrial Hygienist นะครับ ก็หมายถึงแบบคล้ายๆนักชีวอนามัยอะไรแบบนี้มั้งนะ แต่ว่าเป็นสายอุตสาหกรรมเนาะ แต่ว่าแกก็คงทำงานด้านนี้โดยเฉพาะเลยมั้งนะครับ โอ้ตัวย่อมันหลากหลาย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นตัวย่อสายไหนเนาะแต่ว่าอันที่ใกล้เคียงกับเรื่องที่อ่านคืออะไรนะ Indoor Environmental Quality ในความหมายว่าเป็น Certified Industrial Hygienist นี่ก็อาจจะเข้าเขาเนาะเดี๋ยวจะลองไปหาดูก่อนเนาะอ่ะทีนี้กลับมาตรงบทความก่อน ก็บทความนี้เขาก็คงว่าด้วยเรื่องเทรนด์ในด้านสุขภาพนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็เป็นเลือกมาดูเลยแหละว่าเลือกมาอ่านเลยแหละ เพราะว่าอยากรู้ว่าแนวโน้มความสนใจเนี่ยเขาไปทางไหนนะจะได้มาเป็นแนวทางในการทำวิจัยหรือว่าทำเรื่องทิศทางของที่คณะหรือของที่ภาควิชานะครับย้ำอีกทีนะครับวันนี้เป็นกิจกรรมการอ่านบทความภาษาอังกฤษจาก ASHRAE Journal นะครับ อันนี้ทำในนามของศิลปากร University Student Branch นะครับ ของ ASHRAE นะครับ จุดประสงค์มี 2 อย่างเนาะอันที่ 1 ก็คือเป็นการหัดใช้ภาษาอังกฤษกันนะครับหัดอ่านบทความกึ่งวิชาการภาษาอังกฤษกันนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของการอัปเดตความรู้เนาะทั้งในด้านงานปรับอากาศ HVAC งานด้านอาคารนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่านตรงเกริ่นนำตรงตัวหนังสือสีฟ้านี่กันนะครับ